สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับพอดีวันนี้จัดร้านก็เลย เจอวัตถุมงคลรุ่นเก่านะครับของร้านนะครับตั้งแต่ปีสี่ห้าละ เป็นกุมารทองรุ่นรับทรัพย์นะครับของหลวงปู่ชื่นวัดตาอี นะครับ ปีสี่ห้านะครับรุ่นนี้ นะครับเสกที่ปราสาทพนมรุ้ง นะเข้มขลังมากนะครับ มีคำบอกกล่าวว่ามีเทวดาลงมาอวยพรเยอะแยะนะครับหลวงปู่ชื่นท่านก็เป็นพระนะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระพระเวทนะครับ ทางสายพระเวท ชื่นท่านก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ สายพระเวทนะครับ ถ้ามองอย่างวัชรยานก็พวก สายตันตระนะครับ มีเวทมนต์คาถา นะครับผม กุมารทองรุ่นนี้ก็บอกว่าเป็น นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับรมดำครับให้ชมชัดๆหลายๆด้านข้างล่างอุด ตะกรุดเงินแล้วก็ผง แล้วก็ผงอาถรรพ์นะครับผม มีตอกโค้ด นะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆ กล่องเดิมๆนะรุ่นรับทรัพย์ เกือบ เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับองค์นี้ องค์นี้เกือบยี่สิบปีแล้ว ความแห้ง ของ โลหะก็แห้งแล้วแห้งสนิท นะครับ กุมารทองก็ นะครับเป็นเครื่องราง ที่เอาไว้ใช้ตอนนี้เรื่องของ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเอาไว้เรียกใครทำมาค้าขายเราไว้ดีนะฮะเรียกทรัพย์ นะครับแล้วก็ เมตตามานิยมนะครับรับราชการก็ ทำให้เลื่อนขั้นนะเจ้านายเอ็นดู ครับสวยนะครับแห้งเก่า นะครับสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ